สวัสดีครับ วันนี้ผมในฐานะประธานสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ได้มาเยี่ยมกิจการของสหกรณ์ในจังหวัดชัยภูมิ ก็เป็นที่น่ายินดี วันนี้เรามานั่งอยู่ที่สหกรณ์การเกษตร
บ้านค่ายหมื่นแผ้ว
บ้านค่ายหมื่นแผ้วนะครับ ก็โอ้โหใหญ่โตมากที่ดิน7ไร่ มีไซโลข้าวเปลือก มีปั๊มน้ำมัน มีร้านค้า นี่เป็นธุรกิจของประชาชนชาวบ้านฐานรากที่เขาทำกันเองในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แต่ว่าที่น่าสนใจกว่านั้นที่ชัยภูมิวันนี้เราได้ค้นพบบางเรื่องว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามหลักการสหกรณ์เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาพบกับท่านประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสามัญชัยภูมิว่าท่านมีวิธีการอย่างไรที่จะช่วยเหลือพวกเรากันเอง ซึ่งจะเป็นบทเรียนให้ทุกสหกรณ์ในประเทศไทยได้ดูนะครับ ก็ขออนุญาตพบกับท่านประธานเชิญท่านประธานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวนิดนึง
นายสุธีบุญถือครับประธานสหกรณ์ออมทรัพย์สามัญศึกษาจังหวัดชัยภูมิครับ
ครับ
ก็ได้หลักการและอุดมการณ์ของสหกรณ์คือการช่วยเหลือตัวเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เมื่อ 7-8 ปีที่แล้วเนี่ย
7-8 ปีที่แล้วนะเอาสหกรณ์อะไรครับ
ให้สหกรณ์โคนม
โคนม
เทพสถิต
เทพสถิต
ไปหมุนเวียน10 ล้านสหกรณ์เกษตรคอนสารแล้วก็ ทุ่งลุยลายเนี่ยประมาณ10 ล้านเหมือนกัน
ทุ่งลุยลาย10 ล้าน3 แล้วอ่ะ
10 ล้าน แล้วปัจจุบันนี้เราก็เห็นว่าเมื่อดำเนินการไป 7-8 ปีที่แล้วได้ผลโคนมฟื้นตัวขึ้นครับ
ปัจจุบัน
เดี๋ยวนี้มีธุรกิจเจริญรุ่งเรืองนะฮะพึ่งตัวเองได้คอนสารนี่ก็เจริญเติบโตเป็น
ยังเป็นสหกรณ์ดีเด่น
สหกรณ์ดีเด่นของชาตินะของจังหวัดเลยมีจังหวัดอื่นก็มีสหกรณ์ออมทรัพย์ด้วยกันคือยโสธรฮะ
ยโสธร
ให้ไป200 ล้านฮะ ให้ไป200 ล้าน
มีเงิน 1,500 1,800 ให้ตั้ง200 ล้าน
ให้ไป200 ล้านก็ อาศัยผู้จัดการสหกรณ์ยโสธรเป็นเพื่อนอบรมผน10ด้วยกันที่สันนิบาต
อ๋อก็ไว้ใจกันได้
ก็ไว้ใจกันได้
วันนี้ถ้าเราจะพึ่งพาตนเองไม่พึ่งสถาบันการเงินไม่ให้ธนาคารประเทศไทยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังมายุ่งยากมาบีบเราเนี่ยผมว่าต้องเดินแบบของสามัญชัยภูมิที่จะทำให้ทุกสหกรณ์เดินได้เป็นการขับเคลื่อนนะครับ
ครับผม ครับ
ก็นี่คือข้อสังเกตเท่าที่พบวันนี้มาก็ชื่นชมฮะวันนี้มาชื่นชมไม่นึกว่าที่ชัยภูมิเนี่ยจะมีสหกรณ์เล็กๆ <laughs> เรียกยักษ์เล็กยักษ์เล็กยักษ์แคระไปช่วยคนอื่นได้แต่ว่าฝากไปถึงยักษ์ใหญ่ทั้งหลายที่มีทุนเป็นหมื่นเป็นแสนล้านเนี่ยช่วยลงมาดูลดเงื่อนไขอย่างที่พวกผมบอกนะครับผมคิดว่านี่คือระบบสหกรณ์ระบบเศรษฐกิจฐานรากที่เดินได้นะครับ
งานจะให้ก้าวหน้ามันก็ต้องอิงวิชาการก็คือเอางานวิจัยนำหน้า แต่วิจัยเนี่ยเป็นวิจัยที่จับต้องได้ ก็คล้ายๆว่า ถ้า เอางานวิจัยมาช่วยสหกรณ์การเกษตร ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพต้นทุนต่ำมันก็น่าจะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นวันนั้นก็เลยไปรู้จักดร.อภัยชาพิรมท่านนี้แหละ
ครับ
พอไปมีความคิดว่ามหาวิทยาลัยเขาก็มีนโยบายว่า เขา เป็นมหาลัยเพื่อพัฒนาชุมชนสังคมเหมือนกัน ผมก็เลยโยนว่าสหกรณ์การเกษตรก็เป็นชุมชนเป็นสังคมน่าจะพัฒนากันได้
อืม
ก็เลยมีความคิดตรงกันตอนนี้ก็เลยเชื่อมประสาน
ครับ
เพื่อเอาตัวแทนของท่านแล้วทีมงานของท่านทั้งหลายเนี่ยมา
อืม
เพื่อจะนำเสนอข้อมูลว่างานวิจัยมันเป็นงานเรื่องงานง่ายๆจับต้องได้ เพื่อให้ กรรมการประธานสหกรณ์การเกษตรทั้งหลายมองเห็นภาพ
อืม ครับเช่นเรื่องอะไรบ้างตอนนี้
แล้ว
ครับคือส่วนใหญ่นะครับ ปัญหาของการวิจัยเนี่ยที่เราเจอ คือ ประชาชนชาวบ้านเข้าถึงเราไม่ได้นี่คือปัญหาใหญ่ๆของประเทศไทยเลยนะครับเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้คล้ายๆว่าออกไปขนาดนั้นประชาชนก็เข้าถึงเราไม่ได้
อืมอืม
วิธีการของสุรารีเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนมหาลัยอื่นเราจะมีหน่วยงานชื่อว่าเทคโนธานีเป็นตัวหน่วยงานเชื่อมประสานถ้าเกิดว่าสหกรณ์ จุดไหนนะครับที่อยากจะให้เราช่วยวิจัยเอาปัญหานะครับเอาปัญหามาคุยกับเราผมเชื่อนะครับว่าแนวคิดเนี้ยที่เราทำกันมานะครับ หลายหลายหลายปีนะครับ30 ปีเนี่ยเราก็สามารถสร้างวิสาหกิจชุมชนให้เข้มแข็งได้
อืม
หลายๆจุดแล้วนะครับก็วันนี้ก็จะมีการบรรยายใช่ไหมอาจารย์ เราได้พาทีมอาจารย์มาช่วยบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับสวิสากลในวันนี้ด้วยนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านประธานขอบคุณอาจารย์ขอบคุณท่านเจียงด้วยนะครับที่มาให้ความคิดเหล่านี้
ครับผมครับผม
กับขบวนการสหกรณ์ก็ขอบคุณครับโอกาสหน้าเดี๋ยวเราก็จะได้ไปเยี่ยมที่สหกรณ์อื่นแล้วเราจะเอาข่าวนี้ขึ้น เราจะ พยายามเผยแพร่กิจกรรมของ สันนิบาตสหกรณ์และสหกรณ์ทั่วประเทศนะครับวันนี้ขออนุญาตท่านนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ